ฝากเสียงลำมา
เอาละครับทุกคน
ไอพี่เชิญครับ
นี่ พี่พิมพ์จะทำอะไรของเขาอะ คนที่ต้องแถลงข่าวคือเธอไม่ใช่เขานะ
แกจะทำอะไรวะอยู่
ผมทำหน้าที่หัวหน้าวง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมต้องรับรู้ด้วย พี่ยืนหล่อๆดีกว่า สวัสดีครับ ผมในฐานะหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มือนี้สิมาสี่แจงเรื่องข่าว ผมเชื่อว่าพี่น้องเฮาสนใจในข่าวข่าวของวงมาตลอด และตอนนี้ก็มีประเด็นร้อนก็คือเรื่องของนางเอกใหม่ ไอพิมพ์ดาว ในฐานะคนที่อยู่วงมาโดน มีประสบการณ์มากกว่ายี่สิบกว่าปี เอื้อยเพิ่นมีสิทธิ์ที่จะชี้แจง และก็บอกข่าวสู่พี่น้องฟัง เชิญไอพิมพ์ครับ
พิมพ์ขอขอบคุณ กำลังใจของแฟนๆที่เป็นห่วงพิมพ์นะจ๊ะ พิมพ์เป็นนางเอกคู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่อายุสิบห้า เนื่องในสำนึกในบุญคุณของพ่อครู่ศักดาแม่ครู่จันเพ็ญตอนนี้ พิมพ์ยังเป็นลูกสะใภ้ และเป็นหนึ่งในผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พิมพ์ยินดีต้อนรับนักร้องที่มีความสามารถทุกคน ที่อยากเข้ามาร่วมงานกับเฮา ในโอกาสนี้ พิมพ์ขอต้อนรับน้องแอนนาอาริสาเข้าสู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการค่ะ
เอาขอบคุณมือหน่อยครับ
ขอบคุณได้จ้าเอื้อย
แต่คุณแอนนาคิดว่าสิมีปัญหาอยู่บ่ถ้าสีสัญญาขึ้นวงใหม่อ่ะ
แอนนามีปัญหากับวงเก่าจริงค่ะ และแอนนาตั้งใจทำงานมาโดยตลอด แต่แอนนาบ่ได้รับเงินค่าจ้างมาสามเดือนแล้ว และในสัญญาเจ้าของวงเก่าบอกสิเฮ็ดเพลงให้แอนนาปีละสามเพลง และจ่ายเงินทุกๆสิ้นเดือน แต่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดตามสัญญา แอนนาก็เลยขอยกเลิกสัญญาค่ะ
ผมไม่ยอม
ไอ้นบ
คุณนบเจ้าของค่ายดิ นี่คือหนังสือสัญญา ที่มีลายมือของแอนนาอลิสา สัญญาระบุไว้อย่างชัดเจน แอนนายังมีสัญญากับผมอีกสองปีบ่ได้มีการยกเลิกสัญญาใดๆทั้งสิ้น แล้วผู้ใดที่มันละเมิดสัญญา เอาแอนนามาขึ้นวงเนี่ย ผมสิฟ้องให้เบิดเลย
เอ้ยเอ้ยอะไรฟ้องเฟิงอะไรกันวะ บ้าเปล่า ก็นักร้องเขาไม่อยากจะไปอยู่กับคุณแล้ว
แต่ในสัญญามันระบุไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าเจ้ามีปัญหา ก็เซ็นไปฟ้องได้เลย
อ๋อก็คุณชวินครับแล้วคุณชวินมีเอกสารยืนยันบ่ครับว่าแอนนายกเลิกสัญญาอีหลี มีโชว์บ่ครับเอามาโซ่ครับ
เออแมน สัญญา
ขอเบิ้งนะครับ
ใช้เอาสัญญามาเบิ่งแน่คุณชวินเป็นจังไดกันแน่
ผมว่าเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นเลย ก็ในเมื่อเขาผิดสัญญาใช่ไหมนักร้องเขาแจ้งแล้วใช่ไหมแทนที่จะปล่อยเขาไปทำมาหากินสิ
สัญญาอยู่สองปีมันพอได้
ไอ้นบ เขาคุยกันแล้วบ่แม่นบ่ ฮะไอ้บ่มีเงินจ้างแอนนาแอนนาก็ต้องกินต้องใส่ต้องทำมาหากินคือกัน
แอนนา แอนนาสิไปลองวงใดสิไปลองในผับในบาร์มองใดนี่ไอ้บอกให้ว่า แต่แอนนามาลองวงหมอลำแบบนี้มันเป็นคู่แข่งกับไอ้ แอนนาเฮ็ดแบบนี้ไอ้บ่ยอม
ไอ้นบครับ ผมว่าเฮากับเป็นคนในวงการเดียวกัน คอยคุยดีกว่าครับ
กูฮู้ว่าวงการเดียวกันแต่ตอนนี้มึงแย่งนักร้องกู กูบ่โอเค
ผมบ่ได้แย่งครับไอ้ ตอนนี้นักร้องบ่ได้อยากอยู่กับไอ้ และที่สำคัญนะ ไอ้บ่ได้จ่ายค่าจ้างเขา เพลงก็บ่ได้เฮ็ดตามสัญญา เพราะฉะนั้น ในเมื่อผู้ว่าจ้างผิดสัญญา เขาก็มีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาคือกัน
นี่มึงหัวหมอพวกกูติว่าอยู่
บ่ได้หัวหมอดอกไอ้ ผมจำได้เบิด เฮาเลี้ยนร้องเลี้ยนล่ำคู่เดียวกัน เป็นพี่น้องกันพร้อม ผมจำได้เบิด
ทุกคนคะ ในสัญญาที่แอนเฮ็ดไว้กับวงกองฟ้าวัฒศิลป์ระบุอย่างชัดเจนว่าเพิ่นสิเฮ็ดเพลงให้แอนนาปีละสามเพลงและจ่ายเงินทุกสิ้นเดือนแต่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดตามสัญญาค่ะ
โอ้ย เฮ็ดจังซี่
จังได้อาจกับพี่สัญญากับเขา ผมว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าครับ
โอ้แมนเจ้าผิดสัญญา มาทวงหยังเขา
บ่จ่ายเงินเขาเด้น่ะ
ใจเพลงกับบ่เฮ็ดเงินกับบ่จ่ายมาทวงหยังเขาอีก โอ้บ่ไหว
บังคับเขาบ่ได้ดอก
เอาละค่ะเอาละค่ะทุกคน ได้ยินชัดเจนแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้พิมพ์ว่า ถ้ามาคุยถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ขอบคุณนะ ที่ทำให้วงเรามีกระแส งานเข้ารัวๆแน่